ดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มชุดคอปบ้ากันนะครับ ไปดูกันเลย มาครับ จังหวะนี้ครับเราจะมาสุ่มชุดคอปบ้ากันนะครับผม มาครับ ครั้งที่หนึ่งเริ่มครับ ไป ยังไงครับครั้งที่หนึ่งมาหนึ่งอันครับ จังหวะนี้ โอ้โห ไปต่อกันเลยครับ ครั้งที่สองไป ครั้งที่สองไม่มาครับ ไปกันเลยครับ ครั้งที่สามมาครับ ครั้งที่สามมาอีกหนึ่งอันครับ โอ้โห ไปครับครั้งที่สี่ไป ครั้งที่สี่ไม่มาครับว้าวครั้งที่ห้าไม่มาครับ เกลือมากครับ ครั้งที่หกโอ้โห อีกนิดเดียวครับ โอ้โห ครั้งที่เจ็ดโอ้โห ครั้งที่เจ็ดก็ไม่มาครับ โอ้โห ไม่มาอีกแล้วครับ ไป ไปครับ ต่อไปเรามาย่อยกันนะครับ ผมก็เอา skin ปืนใส่ค้างนะครับ ไป ลุย โอ้โห ไม่มาอีกแล้วครับ ไป สู้กันเลย โอ้มาแล้วครับ อีกอันหนึ่งมาแล้ว ไปครับ ต่อไปเรามาย่อยกันเลยครับ เราเอา skin ปืนใส่ค้างนะครับ เราไม่เลือกนะครับ แล้วผู้เชิญมาสิไปไปไปครับตัวต่อ โอ้โห ออกยากมากครับชุดคอปบ้า โอ้โห อย่างเกลือครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผู้เชิญมาครับ ผมคนละเกลือครับช็อตนี้มาครับเราไม่เอาแต่กินปืนนะครับ เอา skin ปืนส่งเข้าค้างนะครับผม ไปไปไปสู้ต่อ โอ้โห ไม่มาเลยครับ โคตรเกลือครับคุณผู้ชม ไปลุย โอ้โห เค็มปีเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห ออกยากเกิน ไป ไป มาครับไปกันต่อเลยครับผม ไปครับสุ่มใหม่ ขอออกออกเถอะโอ้โหไม่ออก เกลือมากครับจังหวะนี้เอาส่งไปห้องแต่งตัวครับส่งไปห้องแต่งตัว ไปไปไปส่งไปห้องแต่งตัวครับไป ไปต่อเลยทุกคนไป โอ้โหเกลือโพดเกลือเกลือความหน้าบ้านวะดิ โอ้โหเกลือเกิน โห เดี๋ยวผมขอออกเข้าใหม่กันนะครับแป๊บนึงครับมันเกลือ มาครับมาครับคุณผู้ชมมาลุยกันต่อลุยกันต่อ ลุยกันต่อครับลุยกันต่อไปไป ไปครับลุยกันต่อครับคุณผู้ชมไปไป ไปนะครับลุยกันต่อตุกไป โอ้โหหนึ่งครั้งก็ออกมานะครับโอ้โห หนึ่งครั้งก็ออกมา ออกมาได้ไงครับเนี่ยของดีนะเนี่ย ไปส่งไปห้องแต่งตัวครับ ส่งไปที่ห้องแต่งตัวครับผมส่งไปรับมารับมารับมาก่อนรับกันมา รับมาครับรับมารับของมาก็ไปกันต่อเลยขอหน่อยครับห้าครั้งมาเลยครับ โอ้โหไม่มาค่ะอีกอันเดียวเองครับโอ้โห ไปครับส่งไปห้องแต่งตัวครับส่งไปห้องแต่งตัวครับ ขอเลยครับอันสุดท้ายผมขอเธอ จี เอฟ ครั้งเดียวพอไม่อยากให้เพชรไปหมด โอ้โหมันก็อยากขอมาเถอะครั้งเดียวก็ออกโอ้โหออกยาก เอาส่งห้องแต่งตัวเลยครับออกมันก็ออกแล้วครับ ขอครับครั้งเดียวขอเถอะออกเลยครับโอ้โหไม่ออก ออกยากจริงนะครับจังหวะนี้ อันเดียวอันเดียวขอเถอะอันเดียวครับ ไปเถอะขอเถอะอันเดียวอันเดียว โหออกยากออกจริงๆครับจังหวะนี้ โอ้โหออกยากมากครับอันเดียว อันเดียวออกอย่างยากครับโคตรยากครับคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โห โอ้โหอย่างเกลือครับ เกลือมากครับกิจกรรมนะครับเนี่ย เกลือครอบหน้าบ้านนะครับดูทรง ไปครับคุณผู้ชมไปไปไป ไปขอแค่ เหือโคตรเกลือเลยครับคุณผู้ชม เพชรผมจะหมดแล้วครับไปต่ออย่าไปกลัว โอ้โหไป โอ้โหออกยากเกินครับบางทีนะ ออกยากเกินไปนะครับเออออกแล้วครับสุดยอดออกแล้ว นะครับจังหวะนี้นะก็ได้ชุดก็ส่งไปห้องแต่งตัวให้หมดเลยครับ โอ้โห ผมมาสรุปยอดเพชรให้นะครับท้ายคลิป ไปกันเลยครับรับชุดมาครับโอ้โห นะครับชุดสวยมากครับเปิดใช้งานครับเปิดไปเลยโอ้โหได้ท่าเต้นด้วยครับ สวมใส่ไปเลยเออ โอ้โหเท่มากครับจังหวะนี้ นะครับเราไปดูนะครับห้องแต่งตัวโอ้โหชุด เปลี่ยนสีได้นะครับชุดนี้โอ้โหเท่มากครับโอ้โหสวยมากครับทุกคน โอ้โหไปครับเดี๋ยวผมพาไปลงแรงสี่สี่กันเลยนะครับกับชุดใหม่ของเรา ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตัดไปเจอกันในเกมเลยนะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ ไปกันเลยครับคุณผู้ชมไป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 ลุยกันเลย มาครับจังหวะนี้ ลุยลุยลุยมาครับตัวที่หนึ่งอยู่ข้างหน้าครับโอ้โหเป้าหมายครับ ยืนทำอะไรครับเนี่ย เฮ้ยไม่ดาวอ่ะเฮ้ยเกิน เกินไปครับจังหวะนี้ดาวหนึ่ง โอ้โหดาว โอ้โหทีมผมแพ้เลยนะครับเกมที่นี้ ไปครับไปครับลุยลุย
From a bird's eye view, you should grow feathers and see this too.
เฮ้ยขอหน่อย เฮ้ย นะครับดาวอีกหนึ่งตัวท้ายครับคุณผู้ชม หนึ่งครับหนึ่งตัวท้าย เจ็บมากสวยเพื่อนสวย เอาเพื่อนตามศพดาวบ้านแล้วดาวบ้านแล้ว ชุดสวยมากครับคุณผู้ชม
Gravity pulls you straight down.
จังหวะนี้ครับเพื่อนเหลือคนเดียวครับเขาช่วยครับ จังหวะนี้จังหวะนี้เพื่อนวิ่งนะครับ ไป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  ครับเพื่อนสวยเพื่อนเพื่อนเหลือตัวเดียวเพื่อนข้างบนข้างบน สวยครับสวยครับจังหวะนี้นะ เพื่อนเราเจ็บมากครับปั๊มยาครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เพื่อนเราเลือดไม่มีครับตายครับ โอ้โหแล้วเพื่อนก็แพ้ไปนะครับไปต่อเกมที่สามเลยครับ แพ้ก็แพ้ครับเพื่อนใจเย็น ดาวหนึ่งครับเพื่อน ดาวสองครับเพื่อน
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight
ดาวสามครับเพื่อนเหลือตัวเดียว ไปไปเพื่อนลุยลุยลุย
From a bird's eye view,
เพื่อนยิงไปสวยเพื่อนสวยผมเก็บของเปล่าผมเก็บของเปล่า
to see this too. When you want to
เพื่อนดีเพื่อน ดีมากเพื่อน เกิดอะไรขึ้น ขอให้โดนขอให้โดน ไม่โดนเลยแบบนี้ ไปครับไปครับลุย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  เอลเพื่อนยิงดิ โอ้โหแตกแท้แน่เลยคุณผู้ชม ช่างมันครับไม่เป็นไรครับแพ้ช่างมันครับ มาครับพี่ครับท่าตอนจบเกมอย่างเท่ครับ นี่ทุกคน ออกดาวรถกันไปเลยครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม จบคลิปแล้วก็อย่าลืม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับ ไปนะครับบ๊ายบายคุณผู้ชม